ถือว่าแกงมียะแม่นบ่ยายแกงเห็ดน่ะ
อืม แกงข้าวเดียว ถ้าเฮาโละเฮาบ่โละก้อยกับโละข้าวเดียวมันยังอันนั้น
อืม
มันยากเอามาใส่ในบวบโอ้โห
บวบใส่เลยเหรอ
ใส่เลย
แล้วก็สุกเร็วพร้อมแม่นบ่เห็ดอันนี้น่ะ
แหมมันสุกเร็ว เอามาเสิร์ฟแล้วเหรอ
ว่าแต่ปลาแดะพอก็แซ่บติ
อืม
แม่พ่อแกงแซ่บมาบกอัน
เสื้อผงนัวหลาย
ครับ
ก็แนวนั้นแหละเนาะผงนัวต้องเสิร์ฟหลายๆเด้
ผงนัวหลาย
เจอเลยเติบอยู่เพราะว่ามันหม้อแกงง่ายอยู่ได้มาโบกหอมเนี่ย
เออเสื้อผงนัวหลายๆให้มันสุกฟองเดียว
เอามีเสิร์ฟมาโบบนำติ
เออเอาโบกหอมได้เสื้อนะ หอมมาโบก
หอมแล้วสดเร่ง ตู้มาล้างให้ก่อน
เอาวัดไม่เก็บหรอก
ว่าให้เอาข้างๆเอามาโบก
ก็ได้พวกเสื้อ มันปวดจังนั้นกันแน่ เราน้ำเราซื้อน้อยอยู่ก็ยังหลายมันเอาได้เฮ็ดเนาะ
อ๋อเด้มาโบกหม้ออีกได้ไงน่ะ
เออ ก็นั่นปวดเด้
เอาคันเรามีเสิร์ฟมาโบบเราเสิร์ฟอีเลยได้อีแหน่ยาย
มีเสื้อแล้วมันมีเหมือนกับเสื้อข้าวเฮ็ดนั่นแหละ
เสิร์ฟผักมาโบบได้อยู่
ใส่เสื้อพักมันทั้งแซ่บ มีได้พักมันนำเบิด
อ้าวเสิร์ฟผักมะอึผักมะนำได้บ่
พักมาอื้อมันไม่ได้ยังมี
แต่ว่าคันมีก็
เออเสื้อ
เสิร์ฟได้แม่นบ่
พักแล้วพักมันน้ำมันส้ม
อ๋อผักมะนำมันส้ม
นะ
ผักมะนำเนาะเราต้องเอามา โค่เสิร์ฟกระดูกหมูแม่นบ่
เออ ครูเฮากับครูกระดูกหมูก่อนนึงเอาน้ำลงแล้วก็ข้าวเดี๋ยวก็ปรุงใส่มันก็ส้ม
อืม
โอ้ยคุณยาย
บัดนี้ก็ถ้ามันฟดแล้วก็เราก็ปรุงเลยบ่บัดนี้
แม่ ซิมมันก็
การแกงเห็ดของซุมเจ้านี่แท็กทีมอีหลีนะ
แม่น โอ้หอมเด้เป็นแซ่บ
อืม
โอ้มีแต่ดอกเห็ดงามๆมันมีเท่าหรอกแกงก็มีอันมีหมุนคือเฮาเอ็ดอันเห็ดดอกบานใหญ่เนาะยายเนาะ น่ะมันงามงามเนาะเป็นตาแซ่บ
คนไทยเขากินบ่ฮึแม่
กินอยู่แต่ว่าเขาเอ็ดน่ะเลิกกินล่ะเห็ดโคนน่ะ
เขาก้อยบ่
ดอกมาเดียวก็ก้อย
อันภาษากลางเขาก็สิว่ายำแม่นบ่ยำเห็ดโคน
เออยำเห็ดโคนมันก็ละแพงแล้วจานละ500พุ่นเหรอยาย
เออ
อืม
500ก็ซื้อมาได้ไปกิน
ว่าแต่ได้กินดอกเห็ดจอยๆเนาะ
เออบ่ค่อยหลายดอก
อืม
บ่300โลคะ
ผงโน่เสิร์ฟพ่อแล้วบ่ยาย
ค่อยจะซื้อแล้วจะเอาซื้อไปเลย เอาเสื้อไป
น้ำปลาโคตรนั้นหามาพอแล้ว ปลาโคตรนั้นหาเอามาเสิร์ฟ กันว่าเครื่องปรุงมันหลายเนาะโซเนี่ยกันคิดว่าไม่ได้ซื้ออันมาโบก
สุกแล้ว
อ่ะป้อลาบประเดะสิ
แกงหอยมีให้เผ็ดแกงเห็ดมีให้เค็ม
แหมมีเขาเข้ม กันเข้มเสือนี
เอากระโดดทำไมคะไม่ได้ตก่
เขาว้าบ่
แม่น
13เป็นเพศ 11
แต่ว่าเขาเต็มแล้วเขาเต็มแล้วไปเพ่น
แซ่บบ่บัดนี้
สุดยอด หา มีคือแกงเห็ดนะมีคือเมิดบ้านเมิดเมือง แกงกินฮ้อนๆแล้วก็แล้วเนาะยายเนาะตักกินเลยห่อเยอะ